ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องห่อข้าวใหญ่ Channel เช่นเดิมเช่นเคยครับผม นะครับมาเบิ่งบรรยากาศ ยามแลงครับการตั้งเวทีของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮานะครับ เมื่อทำการแสดงที่วัด นากลางนะครับอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับผม อันนี้ก็ระบบไฟก็เริ่มได้ 70%แล้วครับ นี่เริ่มได้ 70% แล้วครับตอนนี้ครับ
นะครับเป็นจำนวนเงิน100 บาทขออนุโมทนาสาธุพี่น้องๆเนาะ
นะครับเบิ้ง
ดีใจดีจิตดีใจเป็นบุญเป็นกุศลแต่เรียนเชิญนะครับพี่น้องกองอำนวยการเด้อเนาะก็รับสายทานศรัทธาของพี่ของน้องผู้ใหญ่ตาใหญ่ผู้ใหญ่ใหญ่ลูกหลานน้องลูกผู้ทุกคน
เบิ้งบรรยากาศครับคุณ เสียบสายฟุ้งสายไฟ
เขาก็เงินหมดแล้วใจก็ร้อยเหรียญ
นี่ครับ
ค่ะตอนนี้ตัวของเราไม่ได้มาเปิดนะคะทุ่มหนึ่งตอนนี้เอา ดาวมาเคลียร์ข้างนอกอะไรด้วยค่ะเด้อ
เฮ็ด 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 ฝากไทยนะคุณบนเนี่ย
ขออนุญาตเด้อทำไมเคลียร์มาแล้วเขาสามารถได้ ตอนนี้คณะกรรมการเขาไปเคลียร์ให้ดูค่ะไปเคลียร์คนงานให้ดูนะคะขอบอกพ่อแม่พี่น้อง
นะครับเบิ้งบรรยากาศก่อนครับ
เด้อสำหรับการขายตั๋วนะคะตั๋วนะคะได้ซื้อแน่นอนค่ะไม่ได้ซื้อแน่นอนค่ะเนาะ
แน่นอน คือเราจะกลับไว้เลยแม่
ดาว3 ล้าน จ้าได้โอกาสตอนนี้ยังขายให้ดู ทั้งหมดแล้วค่ะ
อ้าวเฝ้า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 
ตรงนี้จะแล้วพอดีเอาบัตรไปใส่
เบิ้งทีมงานครับนี่ครับ กำลังกระเวนกัน ต่างคนต่างเสียบครับตอนนี้ เริ่มเสียบแล้วเริ่มเสียบแล้วตามเสียบแล้วครับตามเสียบแล้ว นะครับ นี่เอ็ดดี้ หุ่นนั่งเรียนเทิงหุ่นครับอู้งานแล้วหุ่น
ฮะ เนี่ยอย่างนี้เนี่ย ขนาดย่างไปต้นขามเทศ เจ้าขึ้นนั่งเรียน หลงเนี่ยนะ
ครับบรรยากาศภายในงานครับ พาไปเบิ้ง ย่างไปเบิ้งมีครับ นี่ครับกำลังเสียบ กำลังเสียบ มือไฟกำลังเสียบครับมือไฟกำลังเสียบ น้องโซเฟียสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่แคชเชียร์ใส่ไม่ได้
นี่
แม่แคชเชียร์ตัวโตแล้วนะแม่เป็นสาวแล้วนะ
เบิ่งน้องโซเฟียมา เบิ่งเสียครับ
เนี่ยเอาไว้ให้อลิส
เอาไว้ให้น้องด้วยนะ
แม่ห้อยไว้ ไว้ให้น้อง
ถ้าน้องใส่ไม่ได้ก็ให้แสงสูง
เอา
แสงสมรับจบ
แสงสมรับจบทุกกรณี
ไปขึ้นรถกัน
แกะถุงออกได้ไหม มันเหมือนไอ้บัว
ครับเบิ่งร้านค้าร้านขายครับตอนนี้ บรรยากาศภายในงานครับเบิ่ง ร้านค้าร้านขายก็เต็ม
นี่ค่ะ ยอดเท่าไหร่คะคุณครูยังบริหารค่าใช้จ่าย ค่ะตอนนี้นะคะยอดดาวของเรายังไม่หักค่าใช้จ่าย ค่ะ 258,333 บาทตัวนี้ปฏิทินสีมาจากไหน
ไปครับพี่น้องมาเบิ่ง ร้านค้าร้านขายครับร้านก๋วยเตี๋ยวขนมคุ้งขนมเค้ก มีอย่างกินเนี่ย นี่ครับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวเจอเนื้อสดเนื้อเปลือย นี่นะครับเมืองครับโอ้น่ากินน่ารับประทานมาก คุณครับ อันนี้ก็ ขนมข้นครวน มีขนมข้นครวน อันนี้ร้านไส้กรอกนะครับร้านไส้กรอก
ยำฟรีค่ะ
ยำฟรียำฟรี นะครับ มีร้านลูกชิ้นครับมีร้านลูกชิ้น
มันเผ็ดแล้วลูก นอนไม่อิ่มเหรอ
มีพ่อ
สิได้สัมผัสนางเอกนอนบ่อิ่มได้เนี่ยเนาะ
ไอ้กันไซครับกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยว
เซ็ตไม่หล่อน
ทีมงาน
ค่ะ
ไป
หนู
เอาแสงสูงกัน
ไม่ใช่ค่ะหนูเซ็ตอายไลเนอร์ไม่หล่อนค่ะลูก
สกปรก
เดี๋ยว
ก็พูดให้มันดูดีเนี่ย
บ่ได้เว้าเด้อบ่ได้เว้าเด้อไปก่อนเด้อ
เบิ่งไอ้กันไซกินเตี๋ยวครับผม
มา
แซ่บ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 
ตอนนี้มาแล้ว ยังเสียง น้อยที่
โอ้ครับ
โอ้เจ้าของเสียงไปใจเนาะ
ลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่เด้อครับลอตเตอรี่
เวทีหมอลำเนาะ พี่น้อง จะฝากว่า นะครับ
แมงทอดแมลงทอดแมลงทอดนะครับนี่ มาได้ครับนี่ ทุกอย่างแซ่บรับรองทุกอย่างแซ่บ นี่ข้าวต้มผัดก็มี
ก็มีนะคะยำแหนม
โอ้ข้าวต้มผัดครับข้าวต้มผัด แหนม นี่ยำ วันนี้เป็น น้ำมะพร้าวปั่นน้ำมะพร้าวปั่นลำยุงลำไยโอ้ยปลายตกปลายตก
อ๋อ ตกใส่ทีเขา
ร้านน้ำปั่นน้ำปั่น
โอ้ขี่ไอเจ้าหน้าที่ทีมงานสาวน้อยใช่ไหมครับนี่
ครับ
โอ้เห็นไหมล่ะ มาให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้าอย่างดี
นี่ เย็นๆครับนี่อันนี้ของเย็นๆเลยครับนี่
ร้อนๆแวะร้านนี้ได้เลยครับ
ของขายของกินเพียบนะครับเตรียมเงินมาให้เยอะๆ อันนี้ <coughs> มีหม้อดินครับหม้อดินหม้อดิน น้ำมะพร้าวน้ำมะเก๊กฮวยกระทุงกระเจี๊ยบมะตูมละมุงลำไยมีทุกอย่างนะฮะ นะครับคลายร้อนดับร้อนได้หมดขนมหวาน น่ารับประทานมากเตรียมเงินมาเยอะๆครับนี่ ลำไยสดๆลำไยสดๆเลยฮะ นี่ครับลำไยสดๆเลยฮะ ปลาหมึกนะครับปลากระยึงกระยือก็มีฮะอันนี้มาแล้วมาแล้วปลากระยึง นี่ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ ช่องห่อข้าวใหญ่ Channel ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ